ย้ายทะเบียนบ้านเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องไปอำเภอ มีแค่มือถือเครื่องเดียวจบในแอปเดียวได้เลย ใครที่กำลังวางแผนย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านใหม่ฟังทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้กรมการปกครองเขามีบริการผ่านแอปพลิเคชัน ThaiID จะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกัน 1. เข้าแอปพลิเคชัน ThaiID ของเราได้เลย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีดาวน์โหลดมาเลยค่ะ 2. เลือกเมนูการแจ้งย้ายที่อยู่ 3. กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งจะต้องเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านที่เราต้องการจะย้ายเข้าค่ะ ทำแค่นี้เองนะคะคำขอก็จะถูกส่งไปยังแอปพลิเคชัน ThaiID ของเจ้าบ้าน นั่นก็หมายความว่าฝั่งเจ้าบ้านจะต้องมีแอปพลิเคชัน ThaiID ด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เจ้าบ้านกดยืนยัน ผ่านระบบออนไลน์ได้ทันที ไม่ต้องเซ็นเอกสารให้ยุ่งยากกันอีกต่อไป จากนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังนายทะเบียน พออนุมัติปุ๊บ ระบบก็จะแจ้งผลกลับมาที่แอปพลิเคชัน ThaiID ของเราค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการย้ายทะเบียนบ้านเดี๋ยวนี้สะดวกรวดเร็วและง่ายมาก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง แถมปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี Digital ID ใครลองทำแล้วหรือว่ามีคำถามตรงไหน คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนที่กำลังจะย้ายบ้านได้เลยค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือช่วงนี้ต้องการข่าวสารอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้จัดให้แน่นอนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ